เรื่องจริงมันต่างกับในซีรีส์ยังไง
เป็นช็อตเปิดที่ประทับใจ
มันต่อสู้กันฟาดฟันมาก แล้วก็ไม่เคยนึกว่าหนังส่งของเนี่ยมันจะมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันขนาดนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
รายการที่เราจะหยิบหนังมา deep talk กัน
คุยกันแบบเพื่อน
สวัสดีครับ ผม Meng ครับ
ผมวิกครับ
รายการ Say Something
Say something
ช่วงนี้มันมีหนังที่เป็นกระแสน่าสนใจ ทุกคนคงจะได้เห็นตามฟีด Facebook กันเยอะแล้วแหละ
โอ้ยผมไม่รู้เลยเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> ให้ทายหน่อยแล้วกัน เรื่องอะไร
สงครามส่งด่วนอยู่แล้วคุณโอ้
เออถูกต้องนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ในดวงใจผมเรื่องหนึ่งเลย ผมประทับใจตั้งแต่ตัวแรงบันดาลใจของเรื่องก็คือคุณคมสัน
อืม
นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะงาน production ต่างๆ สัญญาต่างๆที่ใส่มาในหนังนะครับ ผมว่าเขาทำดีหมดเลยนะ การเดินเรื่องอะไรต่างๆ
ใช่ รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันคือมัน นานๆทีนะถึงจะมีแบบซีรีส์ดีๆแบบนี้ของไทย เออดูแล้วแบบโหแม่งให้แบบความฮึกเหิมหรือแบบพลังบวกมากๆอะสำหรับผม
อืม วันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องว่าประวัติโดยย่อของคุณคมสันเราจะได้เห็นว่าเรื่องจริงมันต่างกับในซีรีส์ยังไง แล้วก็เรื่องของดราม่าที่หลายๆคนอาจจะพูดถึงอย่างเช่นความ toxic ของตัวละครลุยเจีย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากคุณคมสันก่อน คุณคมสันก็คือตัวจริงของคุณสันตินั่นแหละ ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของ Flash Express ซึ่งผมว่าชีวิตเขาเนี่ยน่าสนใจไม่แพ้ซีรีส์เลย คือเป็นคนที่สุดเอา fact ข้อแรกก่อนดีกว่า ผมว่าน่าสนใจ คุณคิดว่าคุณคมสันเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่
อืมน่าจะสัก สี่สิบกว่าๆแล้วปะ
อ๋อนี่คุณว่าคุณคมสันหน้าแก่
ผมหมายถึงว่าเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะเฉย
อ่าอ่าคือตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาจะอายุเท่าไหร่หรอก แต่พอทราบเนี่ยว่าเขายังประมาณสามสิบสี่อยู่อะ
ๆฮะ
แล้วสามสิบสี่นี่คือระดมทุนได้เจ็ดหมื่นล้าน ก็เขาก่อตั้งแฟลตตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ คือแม่งสุดจริง
ตอนนี้คุณเมงได้กี่ล้านละในวัยของคุณ
เอ่อ ประมาณแสน แต่อันนี้คือติดลบนะ
มึงแหกตาดู มึงเล่นที่อะไรเนี่ย
เรื่องที่ผมจะเอามาเล่าเนี่ย ผมก็ฟังมาจากบทสัมภาษณ์ของคุณคมสัน รวมถึงบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับบ้างเอามาแชร์กัน เผื่อใครไม่ได้ไปตามฟัง ถ้าเล่าประวัติทั้งหมดมันก็คงจะประมาณ แปด อี พี เนาะ เราก็เอาเป็นว่าเน้นเกร็ดที่ผมคิดว่า เฮ้ย อันนี้เรื่องจริงเหรอวะ เอางี้ดีกว่า เริ่มที่เรื่องเหมืองทรายก่อนแล้วกันนะ ช่วงแรกของเรื่องเลย
อืม
เขาไปมีเรื่อง
อืม
แล้วพ่อเขาประกันตัวออกมา แล้วสันติก็ต้องทำงานใช้หนี้ที่เหมืองทราย แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเขาไปทำงานเหมืองทรายโดยการเสนอตัวนะ ตอนนั้นเขาเรียนมหาลัยนะ
อ๋อเรียนมหาลัย
ใช่
คณะเหมืองทรายหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เรียนราชภัฏเนี่ยแหละรู้สึกจะราชภัฏลำปางที่นั่นมันก็จะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากจีนนะครับแล้วเขาก็ด้วยความเป็นคุณคมสันเขาก็หา
อ่าโอเค อืม
connection ไปทั่วนะ
อืม
แล้วก็จนรู้จักเถ้าแก่เหมืองทรายว่าเขามีปัญหาแล้วก็ขอไปบริหาร
อืม
ไอ้เฮียนี่คือเด็กมหาลัยนะ <laughs> ไปขอไปบริหารเพื่อแก้ปัญหาธุรกิจ
เออ
เนี่ยตอนนั้นกูน่าจะแบบเล่น .A อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยในหนังเนี่ยเขาก็เล่าว่าสันติเนี่ยใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการไปกว้านซื้อเหมืองทรายอื่นๆเพื่อผูกขาดราคาแต่จริงๆเนี่ยพอผมฟังในชีวิตจริงเขาเนี่ยเหมือนว่าจริงๆจุดแข็งเขาข้อหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือภาษาจีน
อ่าอาวุธ
ใช่คือแม่เขาเป็นครูสอนภาษาจีน
ติดตัว อืม
แล้วข้อนี้ทำให้เขาสามารถสื่อสารกับเฒ่าแก่ที่เป็นคนจีน แล้วก็สื่อสารกับลูกจ้างที่เป็นคนไทยได้ดีทำให้การบริหารเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไปแก้พวกคอร์รัปชันต่างๆไปจัดการเรื่องราคาแล้วก็มีการลงทุนเหมืองทรายเพิ่มเติมนะครับอ่าพลิกกลับมากำไรได้ถ้าเกิดเป็นเราๆเนี่ยเราก็คงพอใจแล้วนะกับผลงานที่เราทำ
พอใจแล้ว ก็ถ้าตามในหนังก็คือได้ขึ้นเป็นผู้จัดการ
อ่า
ถูกไหมเงินเดือนห้าหมื่น
ครับ เออ
เราก็โอเคแล้ว
ก็โอเคแล้วแหละ
นะแต่สำหรับคุณคมสันเขาก็ ไปต่อยอดใช่
นั่นมันแค่จุดเริ่มต้นเขาไปทำอีกหลายอย่างนะทั้งอสังหานะครับแล้วก็ขนส่งระหว่างประเทศต่อมาก็ถึงทำแฟลตนะซึ่งเขาทำด้วยเงินทุนของเขานะครับในความเป็นจริงร่วมกับผู้ก่อตั้งประมาณเจ็ดคนลุยเจียเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับเป็น
อืม
co-founder แล้วตอนก่อตั้งเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วนะ
อืม
แปลว่าตัวละครเสี่ยวหยูเนี่ยเป็นตัวละครที่ซีรีส์เขาสร้างขึ้นมาเพื่อประกอบเรื่องราวของหนังขึ้นมาให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
ก็เติมแต่งให้ได้อรรถรสมากขึ้น
ใช่ทั้งในแง่ของความโรแมนติกนะครับหรือว่าเล่าเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นมันจะมีฉากสำคัญฉากหนึ่งที่เสี่ยวหยูเนี่ยมาดูตลาดในประเทศไทย
อืมอืม
แล้วก็สงสัยว่า
ดีจริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันดูเวอร์อะไรเงี้ยจ้างคนมาต่อแถว
เออ
อ่า ในเหตุการณ์จริงเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวของลุยเจียอ่าถ้าชื่อจริงเขาชื่อเหวยเจีย
อืม
เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเลยของอาลีบาบาเป็นตัวพ่อของอีคอมเมิร์ซทางนั้นเลยอ่ะซึ่งเขามาดูทีแรกเขาก็ไม่เชื่อเหมือนเสี่ยวหยูนี่แหละจนต้องแอบไปดูเองว่าเฮ้ยมันจ้างมาต่อแถวหรือเปล่า
อืม
หนังก็หยิบเกร็ดตรงเนี้ยมาใส่ ครับ
ให้กับเซียวอยู่อืม
ใช่ใช่พัสดุปลอมอันนี้ผมก็ดู Secret Sauce ของคุณเคนนะนะเขาก็เล่ามาตั้งแต่ก่อนที่จะมีหนังเรื่องนี้แล้วว่ามีถูกกลั่นแกล้งโดยการที่ว่าส่งพัสดุไปแบบตามชายแดนเนี้ยแล้วไม่มีผู้รับเนี้ย
อืม อืม อืม
ก็ต้องตีกลับมากลับไปส่งให้ครบสามรอบตามกฎหมายแล้วก็ต้องเก็บของไว้อีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สร้างอุปสรรคต่อเขามากนะครับ
ก็คือมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
ใช่แต่คือเขาก็ผ่านมาได้เนาะซึ่งจริงๆในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณคมสันก็แสบอยู่ใช่เล่น
ๆอืม
นะครับเขาเล่าว่าในช่วงเริ่มต้นเขาเนี่ยเขาก็ต้องบริหารในลักษณะของอันธพาล
อ่า อืม
เขาเรียกเขาเรียกยุคของเขาว่ายุคอันธพาล
จริงๆคำว่าอันธพาลเนี่ยเป็นชื่อตอนในหนังแล้วนะ
นะครับ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไอ้เรื่องอันธพาลหมายความว่าไงอันธพาลก็คือทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลลัพธ์ไม่สนวิธีการ
อืม อืม
อาจจะมีวิธีการแบบไม่ค่อยสง่างามเท่าไหร่อะไรเงี้ยอย่างเช่นเอาเซลล์เนี่ยไปดักที่สาขาของขนส่งเจ้าอื่นเลยเออไปจีบตรงๆเลยอะไรเงี้ย
เรียกว่าไปขโมยลูกค้าถึงที่
เออนั่นแหละคือด้วยความที่บริษัทเพิ่งมาใหม่เขาต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่รอด
อืม
เนาะก็เป็นอีกอีกเรื่องจริงหนึ่งนะครับ
อืมแสดงให้เห็นเหมือนกันนะว่าแบบโหการแข่งขันนี่มันดูเดือดสูงมาก
อืม มันต่อสู้กันฟาดฟันมากแล้วก็ไม่เคยนึกว่าหนังส่งของเนี่ยมันจะมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันขนาดนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แฟกต์อีกอันนึงที่น่าสนใจเนาะมันจะมีซีนหนึ่งที่สันติพาพนักงานไปเที่ยวกันอ่านั่งเรือไปด้วยกันแล้วก็มีฉากที่แบบเหมือนถูกเรือทิ้งอ่ะลอยคออยู่กลางทะเลอ่ะ
อืม
ได้ยินมาว่ามันเป็นฉากจากเรื่องจริงนะคุณคมสันเนี่ยเขาพาพนักงานระดับสูงอ่ะไปเพื่อละลายพฤติกรรม
คือเขาแกล้งว่าเรือทิ้งไปจริง
ใช่คือให้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเพื่อให้เหมือนว่ากระตุ้นความสัมพันธ์หรืออะไรประมาณเนี้ยเชิงจิตวิทยาของเขาอะซึ่งมันสุดอยู่นะเป็นคุณวิกโกรธไหมเอาเอางี้ดีกว่า
ๆผมน่าจะโกรธนะ
เออ
ว่าถ้าต้องลอยเคว้งกลางทะเลแบบนั้นก็แบบไอ้เหี้ย
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันก็โหดไปผมเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไงอ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นวิธีการเขาที่เราได้เห็นเราก็ทึ่งไม่รู้ว่าผลลัพธ์เขาได้น่าพอใจไหมนะหรือว่าโดนเกลียดหรือเปล่าไม่รู้
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อ่ะเก็บอีกสักเรื่องหนึ่งละกันนะครับก็คือแชมเปญห่วยในซีรีส์เนี่ยเจ้าสัวคณินคุยกับลูกชายเขาเหมือนเคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ไอ้สันติทำล่ะเจ้าสัวคณินก็พูดประมาณว่ารสชาติแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่าก็คือชี้ไปที่แชมเปญนะนะ
อืม
อันนี้เนี่ยผมไปเห็นในเฟซของคุณคมสันเขาเล่าถึงเรื่องนี้ประมาณว่าเมื่อตอนที่เขาลงมาที่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ยแล้วเขาก็พยายามที่จะหา connection ก็มีงานเลี้ยงกับกลุ่มนักธุรกิจคนไทยด้วยความจิตใจของนักขายเนาะเขาก็พูดนู่นพูดนี่อวดอ้างไวน์เขาว่าเป็นของดีอย่างงู้นอย่างนี้พูดว่าเขาจะวางแผนการทำงานบริษัทเติบโตไปไกลขนาดนู้นขนาดนี้นะแต่ไม่มีใครเชื่อเขาเลยจนตอนท้ายเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่งเขามาสอนว่าคนเก่งจริงอ่ะเขาไม่คุยโวแล้วก็บอกว่าไวน์ที่มึงเอามาน่ะรสชาติโคตรเหี้ยเลยซีรีส์ก็หยิบเก็บตรงนี้แหละเข้าไปเล่าในหนัง
เรามาพูดเรื่องสัญญาในหนังผมรู้สึกว่าในในหนังเรื่องนี้มันมีแบบสัญญาหรือแบบพวกกิมมิคอะไรต่างๆแบบ
อืม
ค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นส่วนที่ทำให้แม่งแบบหนังมีความประณีตหรือแบบมีความละเอียดมากขึ้น
ใช่เยอะมาก งานดีจัด
งานดีจัดเดี๋ยวยกตัวอย่างชาน้ำแร่ที่ลุยเจียด่าเคนว่าแบบเฮ้ยใครเขาแดกกันวะแม่งโง่ชิบหายเราก็จะเห็นว่าเคนเนี่ยพยายามจัดเต็มกับตัวน้ำชามากแบบจัดโอ้ชามาอย่างดีเลยแล้วก็ทำ
ชุดชงชาอย่างดี
เออทำพิธีชงอย่างดีเลยแล้วสุดท้ายเอาน้ำแร่ให้เขากินซึ่งโดยปกติเขาก็จะไม่ค่อยกินกันเพราะว่ามันจะมีอะไรปนเปื้อนอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบเททิ้งแล้วค่อยกินแบบกลายไปว่าในหนังเนี่ยให้ลุยเจียกิน
อืม อืม
ลุยเจียเห็นปุ๊บก็คงรู้สึกได้เลยทันทีว่าแบบเฮ้ยเคนแม่งกวงมันก็สื่อให้เห็นว่าเนี่ยพอมาดูบริษัทอะไรที่แบบใหญ่โตอะไรแบบเนี้ยก็คงเหมือนกันก็คงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเหมือนกันก็เลยด่าเข้าไป
คือด่าผ่านชาแต่จริงๆเนี่ยด่าไปถึงตัวตนของไอ้เคน
ใช่ ใช่
ว่ามึงไม่ได้รู้จริงแค่ทำท่าอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็คือความคมคายของการเล่าของเขาเนาะ
เป็นช็อตเปิดที่ประทับใจสำหรับ ตัวละครลุยเจียเหมือนกันนะ
อืม
คือแบบตอนแรกอะผมดูผมก็ไม่คิดว่าจะด่าเคนถึงขนาดนี้คือเรียกได้ว่าด่าเสียหมาเออ
อืม
ทำให้รู้สึกแอบชอบตัวละครนี้เลยนะ
อ่า
ช็อตเนี้ยสัญญาต่อมาจะเป็นอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้อะไรครับเนี่ย
เอออะไรครับเนี่ย
ทำเพื่ออะไร
คือเรื่องนี้มีการใช้สีเหลืองค่อนข้างเยอะนะเท่าที่เราดูเราก็รู้แหละว่าสีเหลืองน่าจะมาจากตัวแบบสีของ Flash Express อะไรประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องอ่ะมันจะมีการคุมโทนอะไรแบบเต็มไปหมดเลย คืออย่างสีเหลืองนี้ก็จะสื่อถึงความหวังหรือการเริ่มต้นใหม่หรือการแบบสู้อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ
อืม
อย่างซีนที่สันติเนี่ยก้าวข้ามเหมืองทรายก็จะเป็นซีนที่สันติเนี่ยเดินขึ้นบนยอดเหมืองทรายแล้วก็มีพระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆอุ้ยช็อตนั้นนี่เท่มากเลย
อืม โคตร impact อย่างกับมาร์คไรเดอร์
เออมีความแบบการ์ตูนญี่ปุ่นค่อนข้างสูง
แล้วเพลงประกอบแม่งอย่างส่งอ่ะ
อ่าใช่ใช่แต่นั่นแหละซีนนั้นมันเท่จริงๆมันสื่อให้เห็นถึงแบบเฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะสันติกำลัง
อืม
beginning แล้วว่ะเออเริ่มต้นไปจนถึงแบบกิมมิกอย่างอื่นๆที่แบบ
อืมอืม
ที่เขาพยายามแบบคุมโทนสีเหลืองหมดอย่างซีนที่ไรเดอร์แกบโบไปเจอกับสาววิศวะถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นได้ว่าหัวของทั้งคู่อะย้อมสีทอง
อืม
เออ
พูดถึงผมผมชอบตัวละครคุณแกบโบ้นะเขาเล่นแบบเล่นธรรมชาติดีอะแล้วก็สนุกดูเป็นคนแบบมี
ใช่ใช่
character ดี
เราจะได้ยินเสียงเขาในโฆษณาหลายๆตัวเลยต่อมามาสัญญาเรื่องของการ
อืม
all in หรือหมดหน้าตักกันบ้าง all in เนี่ยเป็นหนึ่งในชื่อตอนของซีรีส์สงครามส่งด่วนเลยนะเขาหยิบมาขยายความใหญ่เลยในซีนตอนแรกอ่ะเราจะเห็นการ all in ของทั้งคู่อ่ะก็คือตัวละครของสันติกับเสี่ยวหยูเนี่ยในซีนที่เขาไปเล่นไพ่ด้วยกันหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงอย่างของตัวละครของสันติเนี่ยเขาก็จะมีการแบบ all in เรียกได้ว่าแทบจะทุกตาเออมันก็จะสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยสันติเนี่ยแบบพร้อมสู้ทุกตานะพร้อมสู้ทุกสถานการณ์นะ
เป็นคนใส่สุดใส่หมด
ใส่หมดในขณะที่เสี่ยวหยูก็จะเลือกเฉพาะตาที่ไพ่ดีในมือโชว์ให้เห็นถึงความแตกต่างของทั้งคู่จริงๆมันเป็นซีนที่ทำให้คนดูซึมซับนิสัยตัวละครง่ายๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ารู้เลยว่าเฮ้ยตัวละครนี้เป็นแบบแล้วตัวละครนี้เป็นแบบหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะมาขยายความเรื่อง
อืม
all in อีกทีในอีกสองซีน
อืม
อย่างของการ all in ของสันติที่แบบใส่หมดหน้าตักเนี่ยเขามาขยายความตอนที่สันติโน้มน้าวใจของรุ่ยเจีย บนทางด่วนที่ขับรถแล้วก็โปรยเงินที่บอกกับลุยเจียวว่าเนี่ยถ้ายังไม่ยอมมาร่วมงานกับเขาอีกเนี่ยดูซิเงินต้องเสียไปเท่าไหร่ในทุกวินาทีที่ยังไม่ยอมทำด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือหนังอะต้องการสื่อให้เห็นว่าเนี่ย สันติอะ พร้อมที่จะ all in กับลุยเจียแล้วถ้าเขาไม่ได้ลุยเจียเนี่ยก็จบกัน
นะอืม
เพราะนั้นเขาใส่ all in กับลุยเจียแน่นอน
อืมอืม
กับอีกอันนึงของตัวเสี่ยวหยูจะเป็นตอนที่มาสัมภาษณ์งานกับสันติสันติเนี่ยก่อนที่จะรับเสี่ยวหยูเข้าทำงาน เขาก็บอกว่าตาเนี้ยมันเสี่ยงนะ มาทำงานกับเขามันเสี่ยงนะ
อืม
แล้วเสี่ยวหยูก็บอกว่าก็ถ้าไพ่ดีเขาก็พร้อมจะ all in เลย
เย้
<laughs> เฮ้ยมัน
โคตรเท่
ช็อตนี้มันเท่มากตอนแรกก็แบบเสี่ยวหยูมันก็แบบดูพล็อตว่ารอแบบไพ่ดีแล้วค่อยเล่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอ้ยแต่พอมาช็อตนี้แม่งเท่เลย
อืม
คือแบบแสดงให้เห็นเลยว่าเสี่ยวหยูแม่งเป็นคนฉลาดแล้วพร้อมจะ all in กับตอนที่มันถูกต้องจริง
เชื่อในคมสันว่าคมสันคือไพ่ดีของเขาโคตรเท่คือเหมือนมันเป็นการเล่าโดยไม่ต้องพูดตรงๆเนาะ
ๆใช่ ใช่
เล่า character ของตัวละครว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งมุทะลุไอ้นี่แม่งอ่านสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยอืมเจ๋งดี
อืม
ในเรื่องสัญญาเนี่ยผมก็ชอบหลายๆอันนะไม่ว่าจะเรื่องของสูตรที่คนรวยต้องใส่สูทยังไง
อืม
สันติใส่สูทแบบหลวมๆหน่อยหรือแม้แต่เรื่องนาฬิกาเยอะแยะไปหมด
ขนาด ขนาดเรื่องการจุดบุหรี่ของทั้งสองคนระหว่างสันติกับเคนก็ไม่เหมือนกัน
อ่ามีไฟแช็กมีไม้ขีดไฟโอ้โหทุกอย่างแม่งใส่รายละเอียดมาแบบได้ประณีตมากๆจริงๆนะครับ
เออ ดู อ่า ใช่
ส่วนฉากหนึ่งที่ผมชอบจริงๆเลยก็คืออ่าฉากในห้องประชุมของเคนนะครับในห้องเนี่ยก็จะมีภาพประดับแล้วก็ตอนนั้นเคนเหมือนทำผลงานไม่ค่อยน่าพอใจแล้วเฮียคณินแกก็มาคุยกับลูกบอกว่ารูปที่แขวนนี่มันชิวไปหรือเปล่า
คือโลกแม่งเป็นแบบภูเขาอะอารมณ์แบบวิวภูเขาแบบ
เออ แม่งก็เปลี่ยนมาแบบโอ้โหปั้งทรงพลังมากอะนะเป็นรูปไก่หรือรูปนกอะไรไม่แน่ใจนะนะครับแต่ว่าคือมูดของห้องมันเปลี่ยนไปเลยอะ
อืม อ่าใช่
มันชี้ให้เห็นว่าหนังมันมีทั้งรายละเอียดของการตกแต่งภายในเรื่องของงานศิลปะอะไรพวกนี้ซึ่งเขาทำออกมาได้ดี เห็นแล้วก็อยากตกแต่งห้องบ้างเนาะแต่ไม่มีตังค์
ไอ้บิ๊กไม่รับมุกเลย
ไม่ขำแห้งให้กูหน่อยละ
เออไอ้เหี้ยนั่งนิ่งเลย
รับรอเลย
อ่ะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นน่าคิดบ้างที่หลายๆคนพูดถึงนะครับมีช็อตสำคัญหนึ่งอันนี้ก็ spoil นะครับลีนุกเนาะก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทเหมือนกันนะฉากสำคัญของเขาก็คือตอนที่เขาไปกด
อืม
reset สายพานซึ่งเงื่อนไขของเขาก็คือว่าแม่เขาป่วยไอ้ฝั่งเคนเนี่ยก็เสนอการรักษาที่ดูแลอย่างดีมาให้อะไรเงี้ยนะและอีกฝั่งหนึ่งก็คืองานที่บริษัทที่แบบโขกสับทำงานแบบ โหดลุยเจียก็ด่าอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะมองแล้วเห็นเห็นใจลีนุกเพราะว่ามันเป็นเรื่องความเป็นความตายของคนในครอบครัวเป็นคุณวิกคุณวิกเลือกยังไงครับ
อืมถ้าผมเป็นลีนุก ผมผมไม่ทำแบบนั้นแล้วกันเออคือต้องบอกว่ามันมันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำในสิ่งที่
อืม
ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
เย้ ก็จริงๆก็เห็นด้วยนะแต่ว่า ผมจริงๆผมมันไม่แน่ใจใจตัวผมเองนะแต่คิดว่าคงไม่ทำ
อืม
เพราะว่าเราก็คงจะหาวิธีในการช่วยแม่เราทางอื่นนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้น แม่เขาคงเองก็คงจะไม่ภูมิใจไม่โอเค
อืม
รวมถึงเราเองก็หมดอนาคตด้วย สังคมก็ไปต่อไม่ได้ถ้าคนทำแบบนี้กันถูกป่ะ
อืม
เนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงจุดจุดนั้นนะผมว่าสิ่งที่มันจะช่วยได้ก็คือ ความเห็นอกเห็นใจนะถ้าก่อนหน้านี้ลุยเจียเขามีความ เข้าใจ ลีนุกคือจริงๆลุยเจียเนี่ยเชียร์ลีนุกมาตลอดเนาะแต่การแสดงออกของลุยเจียเนี่ยมันเป็นแนวนึงไง
อืม ปากอย่างใจอย่างอยู่เหมือนกันอืม
อ่าอ่า มันอาจจะช่วยให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ถ้าเขาเขามองเห็นเรื่องนี้อ่ะทีนี้ก็มาต่อกันเลยเรื่องลุยเจีย
อืม
นะหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าคนแบบนี้คือ toxic ไม่ควรมีในองค์กรแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ชื่นชมแล้วก็มองว่าเป็นคนเก่ง
ก็ถ้าดูตามในซีรีส์
ครับ
ก็ต้องบอกว่าลุยเจียเป็นคนเก่งจริงแต่ว่า ปากเสียแล้วกัน
อืม
ซึ่งถ้าในชีวิตจริงอ่ะเราเจอคนปากเสีย ขนาดนี้มากๆสำหรับผมนะ
อืมอืม
เออก็ต้องบอกว่าผมรับไม่ค่อยได้หรอกผมก็ไม่ค่อยชอบคนปากเสียกับผมเท่าไหร่เพราะผมอาจจะปากเสียกลับก็ได้
อืม เย
อะไรอย่างนี้แต่ว่านั่นคือข้อเสียเดียวสำหรับเขาไง
้ อืม
สำหรับบางคนอ่ะถ้าเขามองข้ามเรื่องนี้ได้จะทำงานด้วยกันมีประสิทธิภาพมากอย่างในเรื่องก็คือสันติ สันติเขามองข้ามข้อเสียเรื่องนี้
อืม
เออทุกอย่างที่เขาทำงานกับลุยเจี๋ยมันก็เลยแบบไปได้ด้วยดีหมดเออแต่สำหรับอ่าบางคนอย่างลูกน้องของลุยเจี๋ยบางคนเงี้ยอาจจะแบบรับไม่ได้เงี้ย
อืม
เออก็อาจจะแบบส่งผลต่อแบบการทำงาน มันขึ้นอยู่กับว่าเรารับข้อเสียนี้ได้หรือเปล่า
อืม อืม คือผมว่ามันอยู่ที่เป้าหมายด้วยเนาะว่าเราอ่ะอยากจะไปไกลแค่ไหนอยากจะวิ่งแซงคนอื่นหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้าเราอยากวิ่งแซงบางทีแม่งเราก็ต้องปั่นอะเราก็ต้องทำหนักกว่าคนอื่น ซึ่งจริงๆผมชื่นชมตัวละครนี้นะ
อืม
การเห็นอกเห็นใจพนักงานเนี่ยผมว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ มันก็ช่วยให้พนักงานรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับ องค์กรที่แบบหัวหน้าสั่งทุกคนทำตามโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียวไม่ต้องมาสนใจความรู้สึกอ่ะมีบางคนที่เขาก็ทำได้ที่เขามีฝันของเขาที่เขาจะก้าวไปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นองค์กรที่มีพลังซึ่งอย่างอย่างผมเองเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ใช่คนขยันนะแต่ว่าพอได้มาทำงานในบริษัทที่แบบคนเขาขยันทุ่มเทกันอ่ะมันก็กระตุ้นให้เราแบบพยายามด้วยเพื่อองค์กรเพื่อบริษัทเพื่อพนักงานหรือเพื่อตัวเราเองอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของคอร์รัปชัน มันจะมีซีนหนึ่งที่เพื่อนของสันติก็คือที่เล่นโดยคุณแกบโบ้เนี่ยแหละไปทุจริตน้ำมันแล้วก็โดนไล่ออกคุณวิกมองว่าไงมันแรงไปไหมหรือว่าคุณวิกคิดว่าการตัดสินใจของเขาเป็นยังไงครับ
สำหรับผมอะมองมองว่าสันติทำถูกต้องแล้วคือต้องบอกว่า กฎของบริษัทอะหรือแบบมาตรฐานอะไรเงี้ยมันควรจะใช้อันเดียวด้วยกันกับทุกคนสมมติว่าถ้าสันติให้โอกาสคนคนนี้ ก็ต้องให้โอกาสคนคนอื่นด้วยนะ
อืม
อืม
ต้องเท่าเทียมกัน
ต้องเท่าเทียมกันเพราะนั้นอย่างเคสนี้ก็คือเพื่อนเขาผิด เขาไล่ออกเลย
คือผมมองว่า ผมไม่ได้หมายถึงทุกคนนะแต่ว่าคนไทยเนี่ยบางทีมีลักษณะของการยืดหยุ่นแล้วก็คิดว่าเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยการยืดหยุ่นนี้มันมีข้อดีนะในการที่ช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้ทำให้ไปได้ง่าย
อืม อืม
แต่พอเรายืดหยุ่นกับทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตเนี่ยมันทำให้ มันไม่มีความเป็นธรรมละไอ้นี่ทำไม่โดนไล่ออกทำไมไอ้นั่นทำแล้วโดนไล่ออกเงี้ย
มันจะมีคำถามตามมาไง
อ่า มันก็สะท้อนภาพแบบว่าจริงๆประเทศไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องนี้เยอะเรื่องการคอร์รัปชันนะครับโดยการที่คิดว่าเออใครๆก็ทำกันหรือว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกจนตอนนี้บางคนเริ่มเริ่มจะชินกับการทำแบบนี้ไปแล้วหนังเรื่องนี้ก็ดีที่ชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยมันต้องมีความเด็ดขาดนะ
อืม
เพื่อนก็เพื่อนเถอะอะไรเงี้ยดราม่าสุดท้ายผมก็เห็นบางคนที่เขามองว่าธุรกิจแบบเนี้ยแฟลตนี่ก็ขาดทุนอยู่รัวๆแถมลักษณะของธุรกิจคือการผูกขาดตลาด
ผมว่าก็ไม่ได้ผูกขาดขนาดนั้นนะผมว่าก็ยังมี มีช่องให้แข่งขันกันอะผมว่าเรื่องนี้แม่งแบบใหญ่จนแบบ รัฐบาลควรจะสนับสนุนเออผู้ประกอบการรายใหม่
ก็คือจริงๆตอนนี้เราก็ยังมีหลายเจ้าที่ยังแข่งยังสู้กันอยู่
อืมอืม
นะแต่ว่า เล่าให้ฟังว่าธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Amazon หรือ Grab พวกนี้มันจะต้องสร้างฐานผู้ใช้จำนวนมากเพื่อที่จะสร้างความคุ้มทุนแล้วก็ธุรกิจพวกนี้เริ่มต้นเนี่ยขาดทุน ห้าถึงสิบ ปีเริ่มต้นอ่ะขาดทุนกันมาตลอดแหละจนใหญ่พอถึงจะเป็นผู้ชนะ ผมคิดว่าถ้าเรา ปฏิเสธสิ่งเนี้ยมองว่ามันเป็นเรื่องผูกขาดหรืออะไรมาขาดทุนแล้วมาทุ่มตลาดอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราไม่มีธุรกิจขนาดใหญ่ นะแต่ว่าผมว่ามันก็ต้องสนับสนุนควบคู่กับควบคุมไม่ใช่ว่าให้เอาเปรียบผู้ใช้แต่เราต้องทำให้เขาโตอ่ะสุดท้ายผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจได้ดีแล้วก็สอนเราหลายๆเรื่องตัวละครบางตัวก็จะมีนิสัยเสียๆของเขาบ้างไม่ว่าจะเรื่องของการด่าอย่างลุยเจียหรือว่าเรื่องของความมุทะลุของสันติแต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นมนุษย์ที่มีดีมีเลวมีผิดพลาดแล้วมันทำให้หนังเนี่ยมีความกลมกล่อม
อืม นานๆทีอะจะมีแบบซีรีส์ไทยดีๆแบบเนี้ยเออเรื่องส่งของแท้ๆแต่มันทำให้เราสนุกมากเลยนะ
อืมอืม
เออก็อยากจะแบบแนะนำแหละใครยังไม่ได้ดูก็รีบดูซะเออเพราะดูแล้วเราจะรู้สึกแบบมีไฟในตัวอยากจะลุกออกไปทำอะไรสักอย่างมัน เสริมพลังบวกให้เรานะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าใครอยากพูดคุยในประเด็นไหนก็อยากให้ช่วยกันแสดงความเห็นเนาะมันเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ